คือกูงงมาก เพิ่งเห็น teaser เมื่อเช้าแล้วแม่งก็ปล่อยเลย จริง นี่ค่ะเราก็จะมี reaction อ่า WANNABE Japanese ver นะคะ ที่ความปังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งสองสามเครื่องบิน ว้าวว้ายสวยมาก ความแบบรองเท้าบาร์บี้ ว้ายยีจีก็สวย โอ้โหแล้วยูจิน อ่า เออ เลิศ โห นี่คือคำญี่ปุ่นเหรอ ดูแบบลงทุนมาก จริง อ๋อ สวยมาก อันนี้นึกถึงตอนแบบเดบิวต์ เออ เลิศ ก็แบบเก้าอี้ กราฟิกดีมาก เออ น่ารัก เมเมเม โห แต่เยจีคือแบบที่สุด ดอกคนเลยว่าสวยชิบหาย โอ๊ย สวยมาก เอาเลยลูก แซ่บ action ว้าย เออ Don't touch me โอ้โห อันนี้มันฉากของ ดี อาร์ เลย ของเวอร์เกานะ นะ โห นี่แหละ มาร์คฮอกกี้เก่า เออ โอ้ยชุดลีอันน่ารักอ่ะ I wanna be me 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 เออ break dance ในตำนาน break dance wanna be คือแบบโอ้ย สุดจริง โอ้ย น่ารัก อ๋อ โอ้โห กล้องมึงก็นะ <laughs> แต่กล้องสนุกแหละ เอาดีปะ อ๋อ เลิศ มีมีมี เฮ้ย ชีทำดีนะ เออ เลิศ I wanna be me, me, me. Somebody just wanna be me, be me. I wanna be me, me, me. อุ้ย ยิ้มยิ้มต่อท้ายน่ารักอ่ะ ทุกคนมันดีมาก ไม่คิดว่า ไม่คิดว่าเอ่อเวอร์ชันญี่ปุ่นจะแบบลงทุนขนาดนี้นะ คือแบบกราฟิกต่างๆ เอ้ยสวย สวย จริง เออ โอเคนั่นเป็นทั้งหมดของวันนี้นะคะ ก็เป็นการ reaction WANNABE เจเจแบบ Japanese ver นะคะ หรือว่าเวอร์ญี่ปุ่นนั่นเองก็คือสุดปัง ตามรอยความปังแบบรุ่นพี่ทไวนะคะ เบอร์หนึ่ง Gen สี่ นั่นแหละ โอเคนะคะเราไปก่อนนะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย